สวัสดีครับ ผมทนายชัยวัฒน์แก้วนันชัย
สวัสดีค่ะ ดิฉันทนายจุ๊บณัฐฐินันท์ พันธ์สมบุญค่ะ
ครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการพูดจาภาษากฎหมายกับสภาทนายความ รายการดีๆที่จะมาเผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมาย ไปสู่ท่านผู้ชมผ่านสื่อสังคมออนไลน์ รายการนี้จัดทำโดยคณะอนุกรรมการโครงการเผยแพร่ความรู้ทางด้านกฎหมาย ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ สภาทนายความ รายการของเรานะครับ เผยแพร่ทาง เฟซบุ๊ก สภาทนายความทุกวันพฤหัสบดี เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีและช่องทาง YouTube ครับ
ค่ะ เนื่องจากสภาพสังคมในยุคปัจจุบันนี้นะคะ มีการหยิบยกประเด็นปัญหาเกี่ยวกับ การละเมิดสิทธิเสรีภาพกันมากขึ้น สาเหตุก็เนื่องมาจากว่าเราเราเราท่านๆนะคะ ก็อาจจะถูกละเมิดสิทธิเสรีภาพได้ โดยที่เรารู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ว่าทุกท่านทราบหรือไม่คะว่าเราทุกคนนั้นมีสิทธิเสรีภาพและได้รับความคุ้มครองโดยรัฐธรรมนูญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ซึ่งบัญญัติไว้ในหมวดที่ สาม มาตรา ยี่สิบห้า ค่ะ ดังนั้นนะคะ กฎหมายจึงมีการพัฒนาและปรับปรุงแก้ไขให้เท่าทันกับสถานการณ์ในยุคปัจจุบันอยู่เสมอค่ะ
ถูกต้องเลยครับพี่จุ๊บครับ คำว่าทุกคนในที่นี้ย่อมหมายความรวมถึงผู้ต้องหาในคดีอาญาเช่นกัน ซึ่งอาจพวกเขาเหล่านั้นอาจจะถูกเจ้าที่ตำรวจจับกุมตัวไปไว้ในสถานที่ไม่เหมาะไม่ควร หรืออาจจะถูกนำตัวไปแล้วนำถุงดำมาคลุมหัว แล้วก็มีการซ้อมทรมานเพื่อให้มีการรับสารภาพ แต่ในสภาวะการนั้นพวกเขาเหล่านั้นก็ไม่สามารถทำอะไรได้ ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
โอ้ ฟังดูน่ากลัวมากๆเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจับนะคะ ขัง การคุมตัว การกักตัว การกักขัง หรือว่าการดำเนินการอื่นใดนะคะ ที่เป็นไปในลักษณะที่เป็นการจำกัดเสรีภาพของผู้ถูกจับกุมนั้น ควรจะต้องได้รับความคุ้มครองหรือไม่ ดังนั้นนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องว่า อุ้มหายจะหมดไปจริงหรือ และในวันนี้ค่ะเราได้รับเกียรติจากท่านดอกเตอร์กฤษณ์ ขำทวีนะคะ ซึ่งท่านเป็นกรรมการและเลขานุการ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนสภาทนายความค่ะ สวัสดีอีกครั้งค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์
ครับท่านดรครับผมขออนุญาตเข้าคำถามแรกเลยนะครับอุ้มหายคืออะไรแล้วอย่างกรณีที่ทนายสมชาย กับบิลลี่ ถือว่าเป็นการอุ้มหายไหมครับ
อุ้มหายเนี่ยเป็นศัพท์ที่เราใช้เรียกถึงพฤติกรรม ที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายของเจ้าหน้าที่ ผู้มีหน้าที่ในการควบคุมตัวในการจับกุมนะครับตามตามประมวลกฎหมายอาญาหรือกฎหมายอื่นเนี่ย ซึ่งได้ใช้อำนาจหน้าที่ของตัวเองเกินเลย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เอาใช้อำนาจหน้าที่เหล่านั้นกับคนที่เป็นปฏิปักษ์ต่อ เจ้าหน้าที่รัฐเองต่อเจ้าหน้าที่กลุ่มนั้นๆครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วโดยหลักกฎหมายเนี่ยค่ะเมื่อผู้ต้องหานะคะเขาถูกเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่รัฐจับกุมตัวแล้วเขาจะต้องถูกพาตัวไปที่ไหนอย่างไรคะอาจารย์
ครับโดยหลักเจ้าหน้าที่ เช่นเจ้าหน้าที่ตำรวจจับผู้ต้องหาได้ก็ต้องพาไปยังสถานีตำรวจ
ค่ะ
เจ้าหน้าที่ป่าไม้ก็ต้องพาไปยังที่ทำการป่าไม้เจ้าหน้าที่อุทยานก็ต้องพาไปที่ทำการอุทยาน เจ้าหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดก็เหมือนกันต้องพาไปยังหน่วยงานหรือแม้แต่เจ้าหน้าที่ศุลกากรเจ้าหน้าที่สรรพสามิต
ค่ะ
เจ้าหน้าที่เหล่านี้มีอำนาจจับกุมทั้งสิ้นนะครับก็ต้องพาไปสอบสวนยังที่ที่ทำการของตัวเองครับ
ค่ะหรือพูดง่ายๆว่าถ้าเจ้าพนักงานตำรวจหรือเจ้าหน้าที่ฝ่ายใดนะคะได้ทำการจับกุมผู้ต้องหาแล้วก็ต้องพาตัวผู้ต้องหาไปตาม สำนักงานหรือสถานที่ของเจ้าหน้าที่ที่มีอำนาจนั้นๆถูกต้องใช่ไหมคะอาจารย์
ถูกต้องครับ
ค่ะ
ครับท่านอาจารย์ครับแล้วใครครับที่สามารถ ใครที่มีหน้าที่ ถ่ายภาพแล้วก็บันทึกวิดีโอ
ครับถ้าตามพรบนี้นะครับเราจะเรียกกันว่าพรบอุ้มหาย เนื่องจากว่าในอดีตพอเขาจับกุมเสร็จก็หายเงียบไปนะครับจอจอมืดไประยะหนึ่ง อาจจะไปโผล่อีกทีหนึ่งที่พนักงานสอบสวนหรือไม่ก็ถูกปล่อยตัวกลับมา หากมีการเจรจาตกลงกันได้นะครับ แต่ปัจจุบันกฎหมายฉบับนี้เข้ามาปิดช่องจอจอมืดในช่วงนี้เนี่ยก็คือบังคับให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำการควบคุมตัวเนี่ย จะต้องบันทึกภาพและเสียงตลอดเวลาที่มีการควบคุมตัว จนกว่าจะส่งตัวให้พนักงานสอบสวนหรือจนกว่าจะปล่อยตัวผู้ต้องหารายนั้นไปครับ
อ๋อค่ะ
อืมครับผม
ก็เรียกได้ว่าเอ่อระยะเวลาในการที่จะต้องบันทึกภาพเสียงไฟล์วิดีโอนี้ก็คือเราต้องทำตั้งแต่เริ่มจับกลุ่ม
ใช่ครับ
จนถึงส่งตัวต่อพนักงานสอบสวนหรือไม่ก็เอ่อจนถึงเวลาที่เราปล่อยตัวผู้ต้องหานั้นไป
ใช่ครับแล้วกฎหมายบังคับให้เป็นการบันทึกภาพและเสียงต่อเนื่องนะครับดังนั้นจะบันทึกแล้วก็หายไปบางช่วงไม่ได้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะอาจารย์
ครับแล้วไฟล์วิดีโอที่เราบันทึกอะครับ มีระยะเวลาในการเก็บรักษาไว้ไหมครับ
ตามกฎหมายฉบับนี้ไม่ได้ระบุนะครับแต่มีข้อหารือกับสำนักงานคณะกรรมการกฤษฎีกา กรรมการกฤษฎีกามีความเห็นว่าต้องเก็บรักษาไว้ตลอดอายุความ นะครับ จนกว่าจะสิ้นอายุความจึงจะทำลายได้ครับ
อืมครับ
ค่ะ อาจารย์คะแล้วถ้าหากกรณีที่มีการถูกจับโดยหมายของศาลนะคะ กรณีอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเข้าจับกลุ่มแล้วโดยที่เขาไม่ได้เอ่อ เจ้าพนักงานตำรวจหรือว่าเจ้าหน้าที่ของรัฐอะนะคะ ไม่ได้ทำการบันทึกภาพบันทึกเสียงบันทึกไฟล์วิดีโอไว้อย่างนี้ ผู้ที่ถูกจับกลุ่มสามารถที่จะปฏิเสธไม่ให้มีการจับกลุ่มนั้นได้หรือไม่คะอาจารย์
คือต้องแยกพิจารณาเป็นสองส่วนหากหมายจับนั้นเป็นหมายจับที่ชอบด้วยกฎหมายเนื่องจากศาล
ค่ะ
ออกให้โดยชอบนะครับ
ค่ะ
ดังนั้นเจ้าหน้าที่ก็มีสิทธิ์ที่จะจับแต่เจ้าหน้าที่ก็มีหน้าที่ที่จะต้องบันทึกภาพและเสียงตามพระราชบัญญัติฉบับนี้นะครับ หากเจ้าหน้าที่ไม่บันทึกเจ้าหน้าที่ก็บกพร่องตามพระราชบัญญัตินี้แต่อำนาจในการจับกุม เขายังคงอยู่ตามอำนาจที่หมายศาลมอบให้ครับ
ค่ะ ก็เรียกได้ว่าไม่สามารถปฏิเสธได้นะคะแต่ว่าก็แยกไปเป็นว่าเจ้าหน้าที่ปฏิบัติชอบหรือไม่ชอบอย่างไรนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณค่ะอาจารย์
ครับผมอ่าหากผู้ที่ต้องถูกจับกุมอะครับเขาถูก จับกุมแต่ว่าญาติเขา ไม่มีการรับรู้เลยว่าเขาถูกจับกุมอย่างนี้ภายหลังมาเขาอาจจะถูกอุ้มหายไป ได้หรือไม่ครับ
ตามพระราชบัญญัติฉบับนี้บังคับให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำการควบคุมนะครับต้องรายงาน รายงานการจับกุมการควบคุมตัวเนี่ยต่อพนักงานอัยการ นะครับแล้วก็ต่อ สำนักสอบสวนและนิติการของกรมการปกครอง กรณีอยู่ในกรุงเทพถ้ากรณีอยู่ต่างจังหวัดก็ต้องรายงานต่อ ในอำเภอท้องที่นั้นๆครับดังนั้นเมื่อมีการควบคุมตัว เจ้าหน้าที่ต้องรายงานต่อสองหน่วยงานนี้
ครับ
นะครับถ้าญาติพี่น้องเราหายไปเราก็มีสิทธิ์ที่จะไปตรวจสอบจากสองหน่วยงานนี้ว่ามีการรายงานการจับกุมการควบคุมตัวหรือไม่ครับ
อืมครับผม
ค่ะ อาจารย์คะ แล้วใครบ้างคะที่จะสามารถขอไฟล์ภาพไฟล์เสียงในการที่มีการบันทึกในขณะจับกุมนี้ไว้ แล้วก็ถ้าเราถ้าเราขอเนี่ยค่ะ เราสามารถขอได้จากใครจากที่ไหนอย่างไรบ้างคะอาจารย์
คือผู้มีส่วนได้ส่วนเสียกฎหมายบัญญัติไว้ว่าผู้ที่จะขอไฟล์นี้ได้เนี่ยคือผู้มีส่วนได้ส่วนเสีย เช่นเป็นญาติพี่น้องนะครับญาติพี่น้องซึ่งต้องเป็นญาติสายใกล้นะครับเช่นเอ่อเป็นพ่อแม่เป็นสามีภรรยาเป็นผู้สืบสันดานนะครับหรือเป็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ภรรยาเอ่อเป็นคู่
คู่สมรส
คู่คู่สมรสที่อยู่ไม่ใช่คู่สมรสครับเอ่อเป็นผู้ที่อยู่กินกันแม้ไม่ได้จดทะเบียนสมรสนะครับก็มีอำนาจตามพรบนี้ด้วย
ค่ะ สามีภรรยา ค่ะ
รวมถึงคณะกรรมการคณะกรรมการตามพรบนี้นะครับที่จะมีอำนาจครับ
ค่ะ อ๋อดีเลยนะคะ เพราะว่าสิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาก็คือเราจะเข้าใจกันว่าสามีภรรยาโดยชอบด้วยกฎหมายเนี่ยก็คือต้องจดทะเบียนสมรสเท่านั้น
ครับ
ในส่วนของพรบนี้เนี่ยให้สิทธิ์กับสามีภรรยาที่อยู่กินกันโดยไม่จดทะเบียนสมรสด้วย
ใช่ครับ
ค่ะค่ะอาจารย์
ครับท่านอาจารย์ครับ หากมีการขอจากผู้มีส่วนได้เสียแล้วแต่ว่าเจ้าหน้าที่รัฐไม่ยอมให้เราสามารถดำเนินการยังไงได้บ้างครับ
เราก็ยื่นคำร้องต่อศาล ในท้องที่ที่เหตุนั้นเกิดนะครับหรือเหตุที่ตัวผู้เสียหายเขาเนี่ยมีภูมิลำเนาอยู่ นะครับหรือศาลอาญาก็ได้นะครับเขาค่อนข้างจะเปิดไว้ให้หลายช่องในการที่จะร้องนะครับแล้วก็ร้องเพื่อให้ศาลให้เพื่อให้ศาลไต่สวนแล้วก็มีคำสั่งให้ เจ้าหน้าที่ผู้ควบคุมตัวนั้น ให้รายงานส่วนนี้กับเราครับ
ค่ะ ในกรณีเมื่อสักครู่คือมีการบันทึกไว้แต่ไม่ยอมส่งให้ แล้วถ้าเกิดกรณีที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่โดยที่เขาไม่ได้ทำการบันทึกภาพเสียงไฟล์วิดีโออะไรเลยอะค่ะอาจารย์ เราสามารถจะร้องเรียนกับหน่วยงานใดๆบ้างนะคะ
ครับตัวผู้เสียหายทั้งหลายเนี่ยก็จะต้องเอ่อทั้งที่เป็นตัวผู้ถูกกระทำเองแล้วก็สามีภรรยาบุปการีผู้สืบสันดาน
ค่ะ
หรือคนอื่นๆตามที่กล่าวถึงไว้เมื่อสักครู่เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะไปร้องต่อพนักงานอัยการ
ค่ะ
หรือ กรมสอบสวน กรม สำนักสอบสวนและนิติการกรมการปกครองนะครับอยู่ที่วังชัยยาสำหรับเขตกรุงเทพมหานคร
ค่ะ
ถ้าในต่างจังหวัดก็ร้องที่นายอำเภอ ครับเพื่อที่จะ
อืม
สองหน่วยงานนี้เขามีหน้าที่โดยตรง
ค่ะ
ในการที่จะร้องต่อศาลต่อนะครับ
ค่ะ ก็เป็นประโยชน์สำหรับท่านที่อยู่ในต่างจังหวัดนะคะ ก็ไม่ต้องเดินทางเข้ามาถึงกรุงเทพมหานคร สามารถไปร้องเรียนได้กับนายอำเภอนะคะ
ครับ
ค่ะ
ครับ เอ่อถ้าตำรวจเขาไม่ได้บันทึกภาพและเสียงขณะจับกุม จะส่งผลไปถึงว่า ศาลสามารถยกฟ้องได้เลย สามารถ
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวกันครับคือ เอ่อการจับกุมโดยไม่บันทึกนั่นก็จะผิดตามพระราชบัญญัตินี้นะครับแต่ถามว่าการจับกุมโดยชอบหรือไม่ก็ต้องไปดูว่าหนึ่งจับกุมมีหมายจับไหมหาก ไม่ได้จับกุมโดยมีหมายจับเป็นเหตุซึ่งหน้าไหม แล้วก็รวมถึง <coughs> การสอบสวนการพิจารณาคดีส่วนอื่นๆถ้าการสอบสวนชอบ การจับกุมไม่ชอบก็ไม่ทำให้คดีเสียไปครับ
อืมครับผม
ค่ะ ค่ะอาจารย์ แล้วอยากจะให้ท่านอาจารย์นะคะ ได้ช่วยอธิบายถึงการกำหนดฐานความผิดเกี่ยวกับการกระทำทรมานในพระราชบัญญัตินี้ค่ะ
เอาง่ายๆนะครับการกระทำทรมานเนี่ยคือการไปควบคุมตัวเขามา แล้วก็ใช้กรรมวิธี นะครับกรรมวิธีที่เจ้าหน้าที่หน่วยงานนั้นๆถนัด เช่นเอาถุงดำคลุมหัวบ้างให้เขาอยู่ในห้องมืดๆบ้างเอ่อ แล้วก็เพื่อเพื่อเหตุผลให้ได้รับ คำรับสารภาพ หรืออะไรประมาณนี้ทั้งที่เขาไม่ได้กระทำนะครับก็ อันอันนี้จะ ผิดตามฐานกระทำการทรมาน
การกระทำทรมานตามพระราชบัญญัติ
ครับตามตามตามมาตราห้าครับ
ค่ะ
ครับแล้วมีโทษอย่างไรครับในฐานกระทำทรมาน
ความผิดฐานกระทำทรมานเนี่ยมันจะแบ่งเป็นสองคลาสคือถ้ากระทำทรมานแล้วเขาได้รับบาดเจ็บได้รับอันตรายสาหัสก็โทษก็เบาลงหน่อยแต่ก็คืออัตราโทษก็ขั้นสูงก็อยู่ที่เกินยี่สิบปีอยู่ดีนะครับดังนั้นอายุความในส่วนนี้เนี่ยก็เป็นอายุอ๋อไม่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษครับต้องขออนุญาต ดูนะครับเพราะว่า เนื่องจากป่วยนะครับ
อ่า
ครับ อัตราโทษเขาจะกำหนดไว้ในมาตราสามสิบห้านะครับเอ่อ จะมีโทษจำคุกกรณีที่ทำให้เขาได้รับอันตรายสาหัสเนี่ยตั้งแต่สิบปีถึงยี่สิบห้าปี นะครับและปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาท ส่วนถ้าเป็นเหตุให้เขาถึงแก่ความตายเนี่ย จะมีโทษจำคุกตั้งแต่สิบห้าถึงสามสิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ สามแสน ถึงหนึ่งล้านบาทก็ถือว่าเป็นอัตราที่สูงมากครับ
ครับสูงมากเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอาจารย์คะแล้วอยากจะให้ท่านอาจารย์ช่วยอธิบายถึงความแตกต่างอะนะคะระหว่างการกระทำที่โหดร้ายไร้มนุษยธรรมหรือย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์อะค่ะมีความแตกต่างกันอย่างไรคะกับการกระทำทรมานค่ะอาจารย์
ไอ้การกระทำทรมานเนี่ยเป้าหมายมันชัดเจนว่ามันเป็นตัวผู้ต้องหา แต่การกระทำที่ย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ไร้มนุษยธรรม
ค่ะ
เรามักจะพบเห็น กรณีที่เกิดกับ คนต่างด้าว
อ่าค่ะ
นะครับที่ไม่ได้รับเกียรติหรือกับคนต่างด้าวเช่นโรฮิงญาหรือ ที่ถูก
ผู้ลี้ภัย
ที่ที่เราเคยเห็นมาก่อนหน้านี้
อะไรอย่างนี้นะค่ะ
นะครับหรือ กรณีนี้ก็เข้าข่ายลักษณะนี้เหมือนกันเคยไปเที่ยวตามงานงานกาชาดงานอะไรแล้วเคยเจอไอ้ห้องขัง ที่เขาเอามาตั้งไว้ในงานว่า
อ๋อ
ห้องพักนักเลง
ห้องพักเคลื่อนที่เป็นรถอย่าง
ครับ
เออห้องพักนักเลงเพื่อที่จะเอา
นั้นใช่ไหมคะอาจารย์
วัยรุ่นที่ตีกันในงานเนี่ยเอามาใส่ห้องขังนี้เพื่อประจานแล้วก็ส่องสปอตไลท์
ครับ
อย่างนี้ก็ทำไม่ได้แล้วครับ
อื
ถือว่า
อ๋อ
ม
เป็นการย่ำยีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ครับ
ครับผม
อืมเป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดเจนค่ะอาจารย์
ครับ
ครับแล้วในส่วนของอัตราโทษในความผิดฐานนี้ล่ะครับ
ความผิดฐานนี้อัตราโทษจะเบาหน่อยเนื่องจากว่ามันไม่มีไม่ถึงแก่ชีวิตนะครับก็ยังเป็นอัตราโทษจำคุกสามปี นะครับ
ค่ะ เอ่อแล้วในส่วนของเอ่อความผิดฐานที่ทำให้บุคคลสูญหายล่ะคะอาจารย์
ความผิดที่ทำ <coughs> ฐานกระทำให้บุคคลสูญหายนี่อัตราโทษหนักครับเพราะว่า มีโทษจำคุกห้าปีถึงสิบห้าปีแล้วก็ปรับ หนึ่งแสน บาทถึง สามแสน บาทแต่หาก ทำให้เขาได้รับอันตรายสาหัส อัตราโทษจะขยับขึ้นไปเป็นสิบปีถึงยี่สิบห้าปี ปรับ สองแสน ถึง ห้าแสน บาทแต่ถ้าเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย ก็ต้องระวังโทษจำคุกตั้งแต่สิบห้าถึงสามสิบปีหรือจำคุกตลอดชีวิตและปรับตั้งแต่ สามแสน ถึงหนึ่งล้านบาทครับ
อยากให้ท่านอาจารย์อธิบายเพิ่มเติมอีกสักนิดนึงค่ะว่าพฤติการแบบไหนคะที่ที่แบบเรียกได้ว่าเป็นการทำให้บุคคลสูญหายอะค่ะอาจารย์
ก็ มีเจ้าหน้าที่มีชายฉกรรจ์ที่เชื่อได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่มาที่บ้านแล้วก็มารับญาติพี่น้องเราไป แล้วก็บอกว่าไปโรงพัก นะครับ
ค่ะ
ไปคุยกันหน่อยที่โรงพัก แล้วหลังจากวันนั้นก็ไม่กลับมาอีกเลย นะครับ ซึ่งขั้นตอนนี้ล่ะเดิมไม่มีกฎหมายใดๆที่จะลงมาล้วงลูกลงมาดูแล คือเราพบว่าบุคคลที่ถูกกระทำลักษณะนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบิลลี่ที่แก่งกระจานหรือจะเป็นท่านทนายสมชายนีรภัยจิต นะครับก็ถูกกระทำลักษณะนี้ทุกวันนี้ยังไม่ทราบชะตากรรม
ค่ะ
ครับอย่างนี้เราเรียกว่าเป็นการกระทำให้บุคคลสูญหาย
อืม ค่ะก็เป็นตัวอย่างที่พอจะเห็นภาพได้อะนะคะ ค่ะแล้วอาจารย์คะเอ่อการกระทำความผิดฐานทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยเขามีอายุความยังไงแล้วเขานับอายุความกันแบบไหนคะอาจารย์
เฉพาะการกระทำให้บุคคลสูญหายเนี่ย คือถ้าเราดูว่าเฉพาะการกระทำให้บุคคลสูญหายเนี่ยมีสามระดับโทษนะครับสามระดับโทษ คือ หายไปเฉยๆทำให้บาดเจ็บสาหัสทำให้ตายนะครับ ทั้งสามระดับเนี่ย อัตราโทษสำหรับ สองรายการแรกคือ สำหรับรายการแรกคืออายุความสิบห้าปี
อ่า
สองรายการหลังคืออายุความยี่สิบปีแต่
ค่ะ
มาตราสามสิบของพระราชบัญญัตินี้ เขาระบุว่ามิให้ นับอายุความหากยังไม่ทราบชะตากรรม ของผู้ที่ถูกกระทำให้สูญหายเพราะฉะนั้น
อืม ค่ะ
ทุกวันนี้นะครับกรณีท่านทนายสมชายนีรภัยจิตเราเนี่ย
เริ่มหรือยังคะ
หายไปตั้งแต่ สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
ค่ะ
นะครับใกล้แล้วล่ะใกล้ที่จะครบยี่สิบปีแต่อายุความเมื่อมีพระราชบัญญัตินี้อายุความยังไม่เริ่มนับเลยครับ
โอ
ยังไม่เริ่ม้นับ
ค่ะโอ้อันนี้ก็
เจอเมื่อไหร่ได้เบาะแสเมื่อไหร่ก็เริ่มนับตอนนั้น
ค่ะได้ความชัดเจนเพิ่มมากขึ้นนะคะในประเด็นเรื่องการนับอายุความค่ะน้องแบงค์
ครับผม ครับอาจารย์ครับ เอ่อถ้าบุคคลสูญหายไปแล้วเนี่ยผู้เสียหายเนี่ยเขาไม่อยู่ในฐานะที่จะสามารถร้องทุกข์หรือกล่าวโทษด้วยตนเองได้ ใครบ้างครับที่จะมีอำนาจในการร้องทุกข์ในส่วนของตรงนี้อะครับ
ครับ อันนี้กฎหมายเขียนไว้ค่อนข้างจะพิเศษกว่ากฎหมายฉบับอื่นๆนะครับก็คือนอกจาก บิดามารดานะครับผู้บุพการี
ครับ
สองคือ ผู้สืบสันดาน นะครับก็คือลูกๆทั้งหลาย
ครับขอ
นะครับต่อมาก็คือภรรยาหรือสามีที่ที่จดทะเบียนสมรส และต่อมาก็คือ ผู้ที่อยู่กินกัน ฉันสามีภรรยาโดยไม่ได้จดทะเบียนสมรสก็มีสิทธิ์ด้วย
อ๋อ
นะครับต่อมาก็เป็นผู้ที่อยู่ในอุปการะ หรือผู้อุปการะ บุคคลนั้นๆครับก็มีอำนาจด้วยนะครับก็ถือว่ากฎหมายเขียนไว้ค่อนข้างจะครอบคลุม
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
ค่ะอาจารย์คะแล้วถ้าเกิดหากเกิดเอ่อมีกรณีพิเศษเช่นเอ่อประเทศของเราอยู่ในรัฐบาลทหารถูกปฏิวัติหรือมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นข้อยกเว้นได้ไหมคะว่าเราจะไม่ต้องปฏิบัติตามพรบนี้ค่ะ
นี่เป็นความพิเศษที่สุดที่เป็น กฎหมายที่ถูก ตราขึ้นในยุคที่มีเป็นรัฐบาลทหาร นะครับ แต่มีบทส่วนนี้ออกมากำหนดไว้ว่า แม้จะอยู่ในภาวะสงครามอยู่ในช่วงประกาศกฎอัยการศึกหรือใดๆเนี่ย จะหยิบยกมาอ้างเพื่อไม่ปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ไม่ได้
โอ้ค่ะ
นะครับ ดังนั้นไม่มีข้อยกเว้นครับ
เยี่ยมเลยค่ะไม่ว่าประเทศของเรานะคะจะอยู่ในรัฐบาลแบบไหนมีพฤติการพิเศษมีภัยสงครามอะไรก็ตามแต่หากมีการจับกุมนะคะก็ต้องปฏิบัติตามพระราชบัญญัตินี้ค่ะเอ่ออาจารย์คะแต่ว่าในกรณีอะไรนะคะที่ทำให้มีข้อยกเว้นที่แบบไม่ต้องแบบบันทึกไฟล์วิดีโอตั้งแต่ต้นจนจบได้ค่ะอาจารย์
ครับ ครับคือเข้าใจว่าในช่วงแรกๆนะครับเนื่องจากว่า เนี่ยครับผมจะเอาให้ดูว่าอันนี้คือกล้อง body cam นะครับที่สำหรับที่เจ้าหน้าที่เขาจะใช้ ติดที่กระเป๋าเสื้อแล้วก็บันทึก ภาพและเสียงต่อเนื่องได้เนี่ย คือเดิมผมก็สงสัยว่า ไอเหตุจำเป็นเหตุสุดวิสัยที่จะไม่สามารถบันทึกได้เนี่ยมันคืออะไร เขาก็บอกว่ากล้องแพง รัฐไม่มีงบประมาณเป็นเหตุให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเสนอขอขยายระยะเวลาการบังคับใช้ ฉบับนี้ผมก็เลยไปซื้อมานะครับซื้อมาก็ก็
ค่ะ
จุ๊บลองดูว่า มันก็ธรรมดาธรรมดาใช้งานง่ายนะครับ
อืม ก็ เล็กกระทัดรัดนะคะแล้ว
แต่ปัจจุบันก็ศาลรัฐธรรมนูญท่านก็กรุณาวินิจฉัยแล้วว่า
ค่ะ
ไม่สามารถที่จะขยายระยะเวลาบังคับใช้ได้ก็ต้องบังคับเลยดังนั้น แต่มันมีเหตุ เหตุที่มันสุดวิสัยจริงๆที่เขาไม่สามารถจะบันทึกได้ ในหลายๆกรณีเช่น กองปราบไปจับกันมาจาก ไปจับผู้ต้องหากันมาจาก สุไหงโกลก
ค่ะ
แล้วต้องนั่งรถไฟกันกลับมา
อ๋อ
ถ้าจะต้องถ่ายกันตลอดทางเนี่ย
ค่ะ
มันไม่สามารถทำได้อย่างนั้นเขาก็สามารถที่จะบันทึก
ก็ ค่ะ
เหตุผลและความจำเป็นในการที่ไม่สามารถบันทึกภาพและเสียงตรงนี้ได้ครับ
ค่ะก็คือว่าเอ่อจริงก็อาจจะต้องทำการบันทึกตั้งแต่ตอนจับกุมไปจนถึงระยะเวลาหนึ่งแต่ว่าถ้าระยะเวลามันนานมากเลยแบตหมดแล้วก็หลายชั่วโมง
แบตหมดครับ ครับ
ในเรื่องก็สามารถทำเป็นบันทึกทดแทน
ได้ครับได้
ได้นะคะก็มีเพียงเหตุเดียวค่ะที่ที่สามารถจะเอ่อใช้เป็นข้อยกเว้นได้นะคะแต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่บันทึกทั้งหมดเลยนะคะก็ต้องขอบคุณอาจารย์มากค่ะสำหรับตัวอย่างที่เห็นภาพได้ชัดเจนเลยค่ะ
ครับ ครับ
ครับผม ครับสำหรับที่ท่านดรกฤษณ์ ขำทวีนะครับได้มา หยิบยกข้อกฎหมาย เรื่องพรบอุ้มหายมาให้ความรู้และคลายข้อสงสัยให้กับเราในวันนี้นะครับ ย่อมเห็นได้ว่ากฎหมายดังกล่าวเป็นมาตรการที่ ประชาชนเนี่ยสามารถใช้ป้องกันตนเองจากเจ้าหน้าที่ของรัฐ ซึ่งอาจใช้อำนาจโดยมิชอบด้วยกฎหมายเนี่ย มากระทำให้กระทบกระเทือนถึงสิทธิและเสรีภาพของประชาชนได้ ดังนั้นเนี่ยการอุ้มหายย่อมกำลังจะหมดไปแน่นอนครับ
ค่ะ และในวันนี้นะคะเราก็พูดคุยกันมาโดยใช้เวลาประมาณพอสมควรแล้วนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับความรู้ดีๆในวันนี้เกี่ยวกับพรบอุ้มหายค่ะ และกลับมาพบกันใหม่นะคะ ในวันพฤหัสบดีหน้ากับรายการพูดจาภาษากฎหมายกับสภาทนายความค่ะ สัปดาห์หน้านะคะ ติดตามไว้เลยค่ะ เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่อง พี ดี พี เอ นั้นสำคัญชะไหนค่ะ และกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ